L'amour brille dans nos cœurs comme la lune de ses pâlures. Si séduisante la nuit nous inspire dans nos rêveries toujours plus belle, la lune nous.
ที่ สอนลำเมื่อกี้นะครับที่เอาเอาลำจากหน่วยเพชรมานะครับก็มีความสามารถหลายอย่างครับเดี๋ยวเชิญรับฟังเพลงลูกทุ่งจากคุณครูแอ๋วนะครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เรามาฟังบทเพลงช้าๆกันก่อนนะคะ ซึ้งๆนะคะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าเชื่อใจเธอแต่ไม่ไว้ใจเขาค่ะ ใครร้องได้ก็ช่วยร้องตามด้วยนะคะ เข้าใจ คนอัธยาศัยดี ยิ้มง่ายกับใครทุกที เธอทำดีกับคนรอบกาย อาจเป็นต้นเหตุให้เขาหวั่นไหว จนเผลอคิดเกินไป ไกล ว่าเธอมีใจให้ ความหวัง สายตา ที่เขาส่งมาหาเธอ มีความหวานแนบมาเสมอคล้ายจะลองโยนใจถามเธอ ทำตัวสนิทแล้วแอบคิดกับเธออีกอย่าง ไม่อยากให้เธอพลาดพลั้งลืมระวังทางเข้าหัวใจ โปรดเว้นช่องว่าง รักษาระยะห่างเอาไว้ กระดาษใกล้ไฟ หัวใจใกล้ใจ
เดี๋ยวพอเพลงจบปั๊บคลิกซูมเอาแล้วก็หยุด
ฉันกลั ว
หยุดบันทึกนะ
เชื่อใจเธอ
แล้วก็ค่อยเริ่มเพลงต่อไปอะไร
แต่ไม่ไว้ใจเขา
อ๋อ
กลัวรักของเรามีอีกคนเข้ามาพันผัว ไว้ใจเธอ แต่ไม่เชื่อใจเขา รู้รักของเรายามอยู่ไกลเกรงเขาลืมกลัว ช่วยชัดเจนขึ้นอีกได้ไหม หากใจของเรายังชัวร์แสดงออกให้เขารู้ตัว ว่าเรารักกันมากแค่ไหน ท่านไหนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาแวะนั่งฟังกันได้นะคะ โปรดเว้นช่องว่าง รักษาระยะห่างเอาไว้ กระดาษใกล้ไฟ หัวใจใกล้ใจฉันกลัว เชื่อใจเธอ แต่ไม่ไว้ใจเขา กลัวรักของเรามีอีกคนเข้ามาพันผัว ไว้ใจเธอ แต่ไม่เชื่อใจเขา รู้รักของเรายามอยู่ไกลเกรงเขาลืมกลัว ช่วยชัดเจนขึ้นอีกได้ไหม หากใจของเรายังชัวร์แสดงออกให้เขารู้ตัว ว่าเรารักกันมากแค่ไหน ฉันนั้นเชื่อใจเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ต่อไปเรามาฟังบทเพลงเร็วๆกันบ้างนะคะ นักร้องงานเลี้ยงค่ะ
ของเล่น
ร้องเพลงพ่อไปวัดไปว่าแต่จับไม่ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องทุกที อาศัยว่าความจำดีร้องไม่ผิดคีย์ไม่มีดำน้ำที่ห้องร้องคาราโอเกะแอคท่าทำเทหน้ากระจกประจำรับตำแหน่งเป็นนักร้องนำทุกครั้งเมื่อยามเดือนทองพ่อมา หวัดดีค่ะอะโลอะโล อยากให้โชคดีเพลงละจ้าขอให้มีดนตรีเปิดมาสู้ตายค่ะอยู่แล้วลูกพี่ เป็นนักร้องอย่ามีงานเลี้ยงมีโทเสียงอยู่นอกสายตาแมวมองขึ้นเวทีบ่อยซะจนคล่องบางเพลงร้องแล้วเพลอเต้นก็มี อยู่ที่ทำงานขาดคนสนใจ พอได้จับไม้สงสัยจะดูดี รอแต่เสียงปรบมือมาทุกทีจบเพลงนี้ขออีกทีนะจ๊ะ งานปีใหม่วันสงกรานต์หรือที่ทำงานไปทัศนาจรคนเสียงดีเขาจองไม้ก่อนคนลูกคออ่อนต้องคอยเวลาเขาบทเพลงร้องกันเมื่อไร เวลาจับไม้ก็ใกล้เข้ามา รับเชิญบ่อยจนไม่ค่อยขายหน้าร้องไปร้องมาก็เผลอยึดเวที หวัดดีค่ะอะโลอะโล อยากให้โชคดีเพลงละจ้าขอให้มีดนตรีเปิดมาสู้ตายค่ะอยู่แล้วลูกพี่ เป็นนักร้องอยากมีงานเลี้ยง มีโทนเสียงอยู่นอกสายตาแมวมอง ขึ้นเวทีบ่อยซะจนคล่อง ฟังเพลงร้องแล้วเพลวเต้นก็มี อยู่ที่ทำงานขาดคนสนใจ พอได้จับไม้สงสัยจะดูดี รับแต่เสียงปรบมือมาทุกที จบเพลงนี้ขออีกทีนะจ๊ะ พอจบเพลงนี้ ขออีกทีนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เทียนจุดเวียนพระพุทธาตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หาไทยสมปรารถนา ดลจิตอีเนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้ไกล กลอ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอยากเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนตรี โปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เสียงทาย ดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ องค์พระพุทธาตัวข้าบุษบาขอกราบวิงวอนข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้หาไทยระเด่นปราณีรักอยากเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้ารักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ ขอบคุณค่ะ มันเจ็บแปลบแปลบแสบในสูงยอดรักพี่ล่วงจนล้นใจ รักได้รักดีถึงวันนี้พี่มีใคร มีเจ้าของหัวใจครอบครองไว้อยู่นาน ยิ้มตาใสๆได้เต็มพอ ไม่อาจเป่าร้องว่าอิจฉา มันไส้นิดหนึ่งเพราะว่าหึงเขาควงมา ต้องทำหน้าทำตาเหมือนว่าไม่มีอะไร มันอิจฉา โรคร้ายอิจฉาทุกที อิจฉาที่พี่รักเขาไม่รักใคร แอบตาร้อนซ่อนเร้นอยากเป็นบางได้ไหม อยากเป็นคนที่พี่ชายรักคนเดียว อยู่อย่างเงาเงาเศร้าอย่างกอ หวังหนึ่งแค่ขอให้แลเลียว ก็รู้แก่ใจ ว่าแค่ได้พระฝ่ายเดียวส่งไปแค้นให้เขียวเชื่อนตัวไม่กลัวตาย มันอิจฉารู้ไหม อิจฉาทุกที อิจฉาที่พี่รักเขาไม่รักใคร แอบตาร้อนซ่อนเร้น อยากเป็นบ้างได้ไหม อยากเป็นคนที่พี่ชายรักคนเดียว มันอิจฉา รู้ไหม อิจฉาทุกที อิจฉาที่พี่รักเขาไม่รักใคร แอบตาร้อนซ่อนเร้น อยากเป็นบ้างได้ไหม อยากเป็นคนที่พี่ชายรักคนเดียว ขอบคุณค่ะ เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปลี่ยมจึงล้น ไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นดังความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันแต่มันเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็คล้ายเหมือนคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจ วันนี้เป็นแค่ความหลังแต่มันเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร
นะ อะไรอ่ะ
หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้
อ้าวยืนเรียงแถวถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่คิดว่าเธอจะหักสิ่งนี้เป็นรางวัล
เอาไม่ได้เหรอ เอาเอายืนเรียงแถวชงสือชงสือ
ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง
เอามองกล้องมองกล้อง
ไปจากใจฉันแต่มันเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
เอาหนึ่งสองสาม เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็คลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง
เอาต่อต่อต่อ
ฉันกับเธอนับจากวันนี้ เป็นแค่ความหลังแต่มันเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา ฟังน้องอ๋อมร้องเพลงครั้งแรกนะครับ รู้สึกรู้สึกไงบ้างร้องเพลง
คือรู้สึกว่าจะจะผิดเนื้อหรือเปล่า
ไอไอเนื้อไม่ผิดหรอกแต่แต่ผมสงสัยเรื่องของของอารมณ์เพลง มันเหมือนมาจากชีวิตจริงอ่ะมัน
มันไม่ได้มาจากชีวิตจริงอาจารย์
มันเหมือน มันเหมือนมันมันเก็บอะไรไว้ข้างในแล้วมันก็ปล่อยออกไปอะไรเงี้ย
คือ
มีอะไรในใจไหมที่จะพูดอะไรตรงนี้มีไหม
ไม่มีค่ะต้องการแค่จะสื่อความหมายเพลงให้ผู้ชมได้รับรู้ว่าเออเพลงมันรู้สึกยังไงอะไรยังไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่ผมว่าผู้ชมก็คิดเหมือนผมไง เหมือนมันเก็บกดมาจากบ้าน
มันมันมันเก็บกด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
มันมันเก็บกดแค่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปไม่ต้องร้องคาราโอเกะแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือหยอดเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็วันนี้ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับเป็นงานของ วัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมของเราจัดงานเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับก็เป็นศิลปะร่วมสมัย นะครับมีการวาดรูปล้อเลียน
ใช่ค่ะ กระทรวง ใช่กระทรวงวัฒนธรรมไทยร่วมกับสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย
ครับผมก็ ท่านผู้ใดสนใจที่ยังไม่ได้หนังสือก็น่าจะออกเก็บแล้วมั้งครับแต่ว่าน่าจะขอได้แล้วก็วาดรูปก็คงจะหมดคิวแล้วนะครับเนื่องจากว่า เอ่อ เหลือคนสุดท้ายเมื่อกี้เกือบจะไม่ได้วาดนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมงานกับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ใช่ค่ะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่มาจัด กิจกรรมแบบนี้
ครับผม
รวมทั้งสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยรวมทั้งตลาดนัดจตุจักรของเราที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ใช่ครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆวง Underwood แล้วก็น้องๆวง Never Forget นะครับแล้วก็ขอบคุณโรงเรียน Pechpittayakom ที่สนับสนุนรายการแสดงมานะครับ
ใช่
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าที่ขอเสียงตบมือให้เจ้าหน้าที่หน่อยครับเจ้าหน้าที่ของเรามากันเยอะเลยนะครับมาช่วยกันนะครับก็
มาฟังเพลงเร็วกันบ้างดีกว่า I even walk away my shopping and for just about to lose my mind. Living on toes the time, living on toes the time. I set my back with to it, 'cause you know that how to do it. Living on toes the time.